ย่างก่อนดีครับ ย่างมันหอมๆเลย กินคั่วหอมไป3บ้าน4บ้านละ ใส่น้ำได้ละถึงเวลาละนี่ ชิมแล้วครับไอ้ ชิมไก่ก่อน <laughs> ครับผมสวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับวันนี้มาเสนอเมนูแกงแคไก่นะครับเนาะแกงแคไก่บ้านครับ มาดูวัตถุดิบเลยครับผมวันนี้คลิปนี้สนับสนุนโดยกะปิแท้นะครับผมจากน้องวิไลเนาะจากอำเภอพานครับ กะปิแท้ 100% นะครับเนาะเดี๋ยวขึ้น ID Line ให้นะครับพร้อมเบอร์โทรเนาะสนใจติดต่อได้นะครับ ครับผมส่วนเครื่อง น้ำพริกเนาะมีพริกแห้งนะครับมะกรูดเนาะ หอมแดง เม็ดผักชีนะครับเนาะกระเทียมอันนี้เป็นข่านะครับ กะปินะครับเอาไป ผิงเอาไปจีไฟหน่อยเนาะมันหอมๆนะครับนี่นะครับกะปิแท้นะครับเนาะ จากสงขลาเลยครับแหล่งผลิตจากสงขลาเนาะสะอาดนะครับถูกหลักอนามัยเนาะ ไม่ใช่ สารกันเสียเนาะเก็บไว้ได้นานครับแล้วก็ เอาใส่ได้ทั้งเมนูแกงกับเมนูน้ำพริกนะครับ ฝาก สนับสนุนด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นในดีไลน์ให้นะครับ มีนี่นะครับ ไก่เฮา นี่นะครับไก่นี่เฮาเอาไปย่างไฟกันเนาะมันสุกครึ่งก่อนแล้วนะครับสัก 50% ก็ได้ครับมันจะได้หอมๆนะครับเนาะ นี่ครับผมส่วนผักนะครับ มีถั่วพูเนาะผักแคก็คือหลายอย่างนะครับเนาะทางเหนือเรา มีผักเพชรครับมีดอกงิ้วตัวนะครับเนาะ มะเขือนะครับเขือเปราะเนาะ มะนอยเนาะ อันนี้มะละ หลายอย่างครับเอามาแคกันนี้เนาะมะเขือพ่วงครับ มาดูขั้นตอนการทำน้ำพริกเลยครับ ครับผมเนี่ยนะครับใส่เกลือก่อนเนาะ ใส่เกลือ กระเทียม อันนี้เม็ดผักชีนะครับเนาะใส่เลย ใส่กระเทียมก่อน อันนี้หั่นไว้แล้วนะครับเนาะ ตะไคร้ข่านะครับ ใส่ทีเดียวเลย เอาตามก่อนนะครับ เอาใส่กะปินะครับอันนี้จีมาแล้วเนาะ จีก็ได้ไปจีก็ได้นะครับถ้ามีเวลาก็จีนะครับ
จีในประตู
หอมนะ นี่ แล้วโขลกต่อไปหอมแดงเอาไว้ก่อนขอสุดท้ายจะ น้ำตาจะไหล นี่นะครับ หอมแดงหอมแดงใส่เยอะๆเลยนะครับมันจะ น้ำมันจะนัวๆหวานๆเลยเนาะ นี่ คำนี้ก็น้ำตาไหลเลย <laughs> โขลกกันนะครับ
เอานั่นมาใส่
นี่นะครับสูตรลุงสนิทเอามาย่างก่อนเนาะ อันนี้ย่างก่อนนะครับให้มันแห้งๆหน่อยเนาะ จะมีรสชาติที่ หอมเลยครับ อันนี้เอาย่างไฟก่อนนะครับ เตาถ่านเนาะ หอมๆเลยครับกะปิกะจีหน่อยก็ได้นะครับเนาะ นี่นะครับย่างก่อนเนาะ ย่างก่อนนะครับ ย่างมันหอมๆเลย กิน แดงแดง นี่นะครับไก่เนาะนี่ย่างมาห่อนๆเลย เกือบสุก แห้งๆเลย ห่อนนะ เดี๋ยวขอซับสักครู่นะครับ ห่อน
สังเกตได้ว่าฮ้อน พอมือกำบ่ได้
ไอออก
เออสังเกตพอฮ้อนบ่ฮ้อน
ควน
จุ้งจุ้งจุ้ง อันนั้นจะตกแล้ว จุ้งนั้นจะตก
นี่ เรียบร้อยครับไก่สับเรียบร้อยไอปังๆเลย ไก่ย่าง <laughs> มาดูการคั่วเลยครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนี่เรามา คั่วน้ำพริกก่อนเนาะนี่ น้ำพริกนี่เราตำแล้วนะครับนี่ใส่น้ำมันไม่น้อยเนาะเปิดแก๊สเลย นี่ครับ ใส่น้ำพริกก่อนเลยเนาะ เอาเห็นแล้ว จาม <laughs> ตากล้องจามเห็นแล้ว ครับโหคั่วน้ำพริกให้มันหอมๆเลยครับเนาะ เดี๋ยวเราหอมๆหน่อยนะเราใส่ไก่เลย ไก่ย่าง
เจ้า
<laughs> ไก่ย่าง ไก่บ้านไก่บ้านแค่ย่างมาได้ นี่ใส่ไก่เลยครับ นี่ใส่กึ่งเดียวนะครับเนาะ มันนัก นี่ หอม เนี่ยนะครับช่วงนี้เราก็ รอมันหอมมันก็ คิว นี่ ใส่ใบมะกรูดตามไปเลย หอมอ่ะ นี่ แกงแคไก่นะครับ น้ำพริกนักๆเนาะมันจะได้เข้มข้นเผ็ดๆเลย มันมาถึงพริกถึงรสเนี่ยมันบุกไข่ลำอ่ะ เอา เผ็ดๆเลยแซ่บๆใส่พริกหนุ่มในนี่ตัวก็ได้นะระเบิดวางระเบิด นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักกำเราใส่น้ำเนาะ กินคั่วหอมไป3บ้าน4บ้านละ ใส่น้ำได้ละถึงเวลาละนี่ โอ้โห <coughs> พอนี่ รอมันเดือดก่อนนะครับเนาะรอน้ำมันเดือดก่อน แกงไก่เมืองเลยครับ โอ้น้ำเดือด หอมหอม อันนี้หอมหอมนะครับเนาะ หอมน้ำกะปิ นี่ เดี๋ยวรอสักกำเราตักฟองออกนะครับเดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะ นี่นะครับเดี๋ยว เรามาตักฟองนี้ออกก่อนเนาะ เพราะมัน เป็นเลือด เป็นกาก ทำให้แกงบูดเร็ว นี่ตักก่อนเดี๋ยวน้อยเดียวนะ หลังจากที่ออกแล้วนะครับเราใส่ผักเลยเนาะ ผักมีเป็นหม้อ
มักผักมักผัก
มาผัก นี่ เราใส่ผักเลยดีกว่า นี่มีดอกงิ้วนะครับเนาะ มีเห็ด แคแต่ครับนี่ ปะ มีเผือกพริก นี่ผักละกับมีนะครับ ชะอมเนาะ มะเขือพวง
สมุนไพรล้วนๆเนาะ
สมุนไพรเลย
อร่อยดีมีประโยชน์
ครับอันนี้ยายเก็บให้นะครับนี่ ยายยังพูดนั่งการนะ
เก็บคนเดียวมันได้เนาะ
<laughs> บ่ได้ นี่ต้องยายเก็บให้ นี่ เดี๋ยวมันต้องยุบนะครับเนาะ
มันถึงยอบเนาะ
ยุบ
ภาษาไทยห้องว่าใจครับ
ยุบ <laughs> ยวบ ปัดเถอะ เดี๋ยวเรามาเดือดกันนะครับ
หอมหอม
นี่
กลิ่นมาแล้ว
กินมาละ ใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าได้เนาะ แต่ ชอบทุกเมนูปลาร้านี่ <laughs> ขาดได้เลย <laughs> มาเถอะ <laughs> นี่นะครับ คนกันเนาะ นี่อย่างก็ยุบแล้วเนาะ
ยุบยอก
ยุบยวบ กำเมืองแต่ยอบ
ยอกกำไทยเหรอ
โง่ <laughs> นี่กะ กินไก่เมืองไก่บ้านมันก็นี่ก่อนกะ อุกำเมืองก่อนอุกำเมืองก่อนนี่
บ้านไหนครับ อันนี้ไก่บ้านไหนนะครับนี่
ไก่บ้านครับบ้านหนึ่งสีเวียง กาดสีเวียงครับ หอม
หอมหอม
นี่นะครับ ชอบปลาร้าเนาะใส่อย่างน้อยเถอะ นี่ <laughs> ขาดได้ขาดไม่ได้
ทุกเมนู
ครับนี่เอามาปรุงรสกันเลยเนาะโอ้อันนี้มีตับย่างเลยนะ ตับไก่ย่างนะครับ ข้าวคั่วเนาะใส่ข้าวคั่วหน่อยเถอะ ไม่ได้ใจมะ หอมๆเลยนะครับเนาะนี่ พอละ พอใส่มันอีกพอละ <laughs> มาผงชูรสนะครับ ใส่อย่างน้อย ข่าวอย่างหู น้อยเดียวนะครับ คนก่อนเนาะ เหนียวๆเลยหอมเลย แกงแคไก่นะครับ <laughs> ไม่ใช่แกงแคหอย <laughs> ก็หอย เหมือนนะ นี่
กลิ่นมาเลยหอมหอม
หอมเลยข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่ว
มา แค่นี้นะครับใส่รสดีหน่อยก็ได้ มันมีนี่แล้วใส่หมดเลย ผงปรุงรส ผงชูรสใส่แล้วครับมันขาดไม่ได้นั่นนี่ โอเคครับ เดี๋ยวมาใส่ต้นหอมผักชีเนาะ ปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องชิมครับรสชาตินี้ได้เลย มา นี่นะครับเสร็จแล้วเนาะ ใส่เลย ต้นหอมผักชี นี่นะครับ คนเลย แกงแคไก่ ใส่ผัก หรือว่าแกงแคผักใส่ไก่ <laughs> น่ากินนะ
หอมหอมหอม
ใส่พริกเน็ตๆสักแกนเนาะ โอเคครับเราไปชิมกันเนาะ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับเนาะแกงแคไก่นะครับเนาะไก่บ้านไก่เมืองเรา นี่นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยกะปินะครับเนาะน้องวิไลนะครับฝากแอดไลน์ด้วยนะครับเนาะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องตัวนะครับ เดี๋ยวมีคนมาชิมนะครับไก่ติดตามรับชมครับ ครับเนาะ
สวัสดีครับ
วันนี้เมนูอย่างก็ แกงแค
แกงแค่หอย
แกงแค่หอย
<laughs> ไม่ใช่ แกงแคไก่เนาะ
อ๋อแกงแค่ไก่ใส่ไก่
แกงแคไก่ ใส่ผัก
อ๋อใส่ผัก
แคเนาะ
โอ้โห
ครับ มือแม่นกะ
ว่า
มือแม่เลยจิ้มไก่เลย
ตักทางใดมีกะไก่หรอ <laughs> นี่ครับ
มือแม่
หอมหอมหอม หอม
กะปิอะไร
หอมกะปิกินเข้ามาเลย
กะปิเนาะถ้าเอาจีเนี่ยมันจะหอมมาเลย
อร่อยมากอร่อยมาก รู้หรอครับ
ผักของสมุนไพรล้วนๆเนาะ
ครับผม
แกงทางเหนือนี่ ไก่สำคัญไก่ต้องไปย่างก่อนเนาะมันจะหอม
เนื้อหอมกินมันหอมกินหอมออกมา
ใส่
กะปิก็หอม
กะปิก็หอม
พริกก็หอมผัก โดยรวมๆอร่อยมาก
ครับ อร่อยเลยเนาะ
สุดยอดครับผม
ครับฝากติดตามช่องนะครับผมช่องอย่างวะลุงสนิท
ลุงสนิทชัยภูมิ
ชัยภูมิ
นำเสนอครับผม
ครับผม
กะปิอร่อยมาก
ครับ
สุดยอดครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่บอกว่ากิน